ผู้อยู่ในโลกนะลูก
ลุกขึ้นมากิน
เอ้า
ลุกไปกินหนึ่ง
กูสิฮักนี่มึง
ทั้งวิญญาณทั้งคนเลย
ไปนี่แหละไปทั้งคนนี่แหละ
สบายดีท่านผู้ชม
ก็ตายแหละ
ตั้งแต่ลูกได้
สบายดีผู้ส้มทาน
สบายดีพี่น้อง
เออ
ไปแล้วไปกินหนึ่งมาคือแหละเขาละไหล
สากศพ
ไล่ไปโตนี่มา
เคยหลาลงมาจอบป้ากับบักดำน้อย
ไล่แล้วมาโตนอัน
บ่แม่นเป็นผีปอบบ่เฮ้ยมันจะเป็น
เอาบักดำมานอนเป็นหมู่กูได้กูกลางมุ้งอะไรนะ
ขวดคือขอขวดเจ้านี่
กูกลางมุ้งฮะนะ
ค่ะ
มันละเป็นการที่เลย
เออ เอ้ากูมานอนอยู่เถียง
เออแล้วมัน
น่ะนี่เท้าซ้ายก็นอน
แล้วก็มาเบิ่งว่าอะไรเป็นการขี้ต้มบาทนี่
เมื่อมันก็ล็อกมาสองคน
การขี้ควาย
เปลี่ยนกันสั้น
เดี๋ยวลังเทือเนาะมันคันในดำตายยังดองหนึ่งมันอื้อเบ่
บ่แล้วมันไกลกัน
มาแสงบักดำบ้านแน่
มันไกลโตเงินไกล
ในใจแกในใจแกใจอย่าว่าบัดเท้าซ้ายแดกตายถึงรอบหนึ่งบ่จักก็เลยเกี่ยวไปแต่ว่า
โอ้ย
บ่ได้บ่ได้เห็น
สวัสดีทุกคนเด้อ
จักแสน
ว่าเรื่องผีกับว่ากันหัวว่าแม่
อ่า
บ่เจ็บบ่
มันไปห้ามเตียงอยู่ห่มม่วงมันนั่งเจดำกับเราเรื่องผีเจต่วนกับเราเรื่องผีจนจบ
เดินนะเจ็บ
ไพ่ชูวีดีลงมาน่ะ
คำจะดี
นั่นเขามานำเลยไปแม่เมื่อไหม
มันทำอย่างเมื่อ
เจต่วนพันเล่าพันบ่ได้ถ่ายคลิปซะมาแต่โหลดคลิปโหลดไปโหลดมาบ่ได้เครือข่ายล่มเหลว
เออสิว่าผีมีจริงเด้อมีเด้อ
คนเห็นผีพี่น้องมีจริงเด้อพี่น้องเจต่วนตายคืน
พอเมื่อแล้ว
แต่เพิ่นบ่เฮ็ดเฮาย่าน
พอมึงเห็นหยัง
โอ้ยคนที่เห็นผีนะผู้เฒ่าเพิ่นว่า
มึงอะไรเนาะ
อันมันงมบังห้อยตีนกันห้อยตีนเย็นน่ะวิญญาณตัวเองออกหลอก
บ่วิญญาณเนี่ยคือไปโตคนคนอื่น
กันห้อยตีนอุ่นนั่น
เบิ่งหาต่วนมันพามือมึงนะ
แบบ
เห็นบ่เฮ้ยมันตัดนะใหญ่ตัดปุดเลยนะไหนบอกมันตัดปุด
คนตายมีแห้งจะระวังเด้อ
ก็มันตายเลยเด้
ตายเลยเด้
ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาเลยดิ
ตายจนเอาผ้าขาวปกหนา
ตาย
พี่น้อง
มันก็
พี่น้อง
เฮ้ยมันหย่อนกลับมาเลย
อันนี้คือหยังคือเจต่วนบ่ได้เคยออกคลิปจักเทื่อว่าตายคืนเนาะตายไปประมาณ2ชั่วโมง
ออกแล้วเฮ้ย
ออกแล้ว
ออกคลิปดิ
เออออกกระสางหัวมัน เออออกอันตายไป2ชั่วโมงสังขึ้นไปหอดอิหยังกระดะตวน
ขึ้นฮอดพูดแล้วผู้ถึงพระพุทธบั
เทิงผ้าหรือนรก
มงจด
จดบันทึก
มงจดชื่อ
จดบันทึก
บ่
มองเขาบอก
ไล่ชื่อแต่ละคนเขาไปต้องอ่านซะก่อนจะได้เขาไปได้นะหมอ
แม่นป่ะ
ชื่อเนี่ยนั่นเนี่ยนี่เขาต้องอ่าน
ว่าอยู่เจ้ามืดหรือยังเนาะ
เขาก็ต้องเสกซะก่อน
ขึ้นไปแล้วว่าอินทวามันเป็นผู้ชายบ่แม่นเอามันไปคืนว่าซั่น
ไปคืนมันจะโลกไว้ที่ไหนมันไปคืนก็อวยโลดลูกน้องนะกัน
มันผิดคนเลยเนาะ
พาเอาลงมาส่งนะ
นั่นแหละ
ตายแล้ว
เขาใส่เขาอยู่บ่แบบนั้น
บ่มีเขาแต่ดำคึกบักใหญ่มีหนวดข้างเขา
อันนี้บ่แม่นดราม่าแล้วก็บ่แม่นเรื่องอันอิหยังเขาเอิ้นอะไร
อีพันเด้อ
บ่แม่นคอนเทนต์พี่น้อง
ขี่ผู้เดียว
อันนี้ของจริง เจ้ต่วนเห็นผีมานับหลายนักต่อนักเนาะ
คอยตะกี้นะแต่ยังน้อย
มันสิทอดหล่นมึงก็
คันเขาว่าเรื่องผีน่ะเขายาก
อันมึงจื้ออยู่ไปเบิ่งนางเดือนตะติ่งกันพี่เพจเรากัน ไม่เท่านี้กันอีชมมันเป็น ปลาไม่เท่านี้เมียนอยู่ผมไปดึงละเอาคนเป็นซาวปลาไปเท่านี้เบิด อันมาหอดพี่ได้แลนนะปั้นของหนักผมเลยปลาไปเท่านี้พี่เพจพอยู่ทางผู้
เราบ่แล่นบ่เรา
คน10 20คนเจาะไปเอาไปเท่านี้ผู้เดียวอยู่ผู้
ป้า
แล้วแลนยังเราแข็งของปลาลาว
ป้าที่ขั้นนั่นนี่เฮ้ยแม่
ของปลาลาวพี่เพจ
เออแม่ตะกิโก้นะ
เออ
ตะกี้นะพี่น้องบรรณมุงพี่เพจลายเด้อตะกี้
ว่าในกโพน่ะก็ย้อนหัวตาสาอยู่กโพใหญ่นะ
คือเรื่องจริงพี่น้อง
มันโหกเคย
เฮาเคยเห็นเทื่อหนึ่งผีนะ
เดียวนั้น
แต่เรื่อง
ขาวดำ
เฮาเคยเห็นเทื่อหนึ่งอันนี้บ่ได้แม่นเรื่องเล่นๆ
มันจ้องตื่น
เฮาเคยเห็นเฮายังน้อยอยู่เฮาจำได้
ทำมาแล้วไป
ไปแล้วเฮือนตะติ่งเฮ้ยนางบังดูบังสงายจะเฮยตะกี้นะเฮ้ย
นางอีตาลน่ะนี่เฮ้ย
นางอีตาลอีเตือน
อ๋อแต่กันในว่าตัวหันกล่องให้
หากไปเป็นกลุ่มได้10 20คนบ่ได้หักแลนพี่หลอกน่ะ
กี้บานามงมันสิบ่ได้สว่างแบบนี้ มันสิทึบๆพี่น้องมันหก
มันมีแต่ป่าเนาะดำเนาะ
มันมีกุ๊กอันกุ๊ก
แบบ
กุ๊กค้ามใหญ่นะ
แบบย่างไปซอยได้ก็สิเย็นๆเด้
กอไผ่นะฮะนั่นน่ะเบิดและกอไผ่นั่นน่ะ
เอาน่าจะกลางคืนนี่แท้
เขาไปเบิ่งหนังเลย
ตะกี้ปัดเบิ่งนะติดหนัง
ยินบ่ สินติดหนังแต่หูอยู่ว่าผีนั่นไปทุกคืน
ไปเป็นที่ไปเช้าอยู่
เป็นบ่แต่เก่านางอีนาคเนาะ
เออ
ปั๊บ
เฮ้ย
เบิ่งแล้วบ่กล้า
มึงได้ไปเบิ่งลูกเขาไปแสดงอยู่ในบ้านบ่อเด้ อันจกลงเอาบักนาวนะป้าดตัวบักนาวหัวก็จุมันแตกแขนกูเยอะ อีน่า
ไปเบิ่งก็จะมาเล่นอีหยังก็เฮ้ย แล้วบ้านน่ะบ่นะ ไปกับแม่น้องอายนี่แหละเฮ้ย อันเข้าตู้ก็จะหยัดกับตู้แล้วแทงหั้นนะ
พญาโกน
เออหยัดคนเข้าตู้นะเอามีดแทง
เอามีดแท่งนี่
มานอนยามมื้อเช้าลุกมาตำเข่าเฮ้ย แม่น้องอายเป็นบ้านนอน <laughs> ตะกี้ว่าดังพื้นเนาะ
อืม
อัน เฮ้ยอันกูขึ้นเอาหมอขาวลงมาข้างก็เด้อเธอว่ะ
น้องเขานอนแล้วอีก
ดำตำเข่าถาหมอ
โอ้ ตายตาย
ไปดังไพ่เลยบ่ข้างหมอหนึ่งขึ้นไปสึกเอาเข่าเอาหัวมาตั้งจะเคียงไว้
โอ้ไฟจะไหม้
อัน จนดังไพ่น่ะ ดังไพ่น่ะแล้วแล้ว
ดังไพ่นั่นแหละดังพอดังพื้น
อืม
แล้วขึ้นไปสึกเอาเขาบาดนี้
แล้วมา
ตำเข่าแล้ว
ชูสิไปใส่
เอาเขาลงมาหนึ่งตลาดนี่
สิขึ้น สิขึ้นยังไง
ขึ้นได้รถโจตก
ป้านี่มักผู้สาวไปเล่นสาวเพราะว่าเหล้าเท่านั้นย่านผี
เพราะว่าอันขึ้นไปสึกเอาเขามาตั้งจะเคียงจุกๆไว้
ที่บ่ให้เขาไม่ได้สูงคือกูน่ะแต่ข้าวนู่นสูงผู้กูยังข้าวเลย แต่ข้าวได้แล้ว
มาดูเลย คันบัตรสิไหวเลยกัน
แล้วล่ะ
บ่ได้นะนี่ตัวนี้นั่นแหละแล้ว ໂຕນີ້ນະ ແຕ່ຄິດວ່າຊິລົງໂຕນີ້ກ່ອນ
ເຊັດໂລດມື້ແລງນະ.
ບັດໂຕນີ້ເພິ່ນສ້າງຊິແລ້ວເລີຍ. ເຮັດແນວໃດກໍເຮົາປິດໄວ້ ບໍ່ໃຫ້ຄົນ ແບບບໍ່ໃຫ້ຄົນອື່ນເຫັນແລ້ວ ບໍ່ແລ້ວ ແລ້ວເຮົາເຄີຍເຮັດຢູ່.
ບັກດຳໂຕໃດ?
ບໍ່ເຮົາພ້ອມແລ້ວກໍເປີດລົງໂລດ.
ມັນຈະປິດຢູ່ສະຕູດິໂອ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າປິດໃນໃສ ຕ້ອງປິດຢູ່ສະຕູດິໂອ.
ໂຕກໍບໍ່ເຄີຍເຮັດບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອໃດ ເຂົາສອນຢູ່ແຕ່ຈຳບໍ່ໄດ້.
ແຕ່ມັນຜິດພາດໄປທາງໃໝ່ເນາະ.
ບໍ່ເຮັດ ບໍ່ເຮັດ ລົງກໍລົງ.
ຈັ່ງຊິລົບກ່ອນນະ.
ລົບເຮັດຫຍັງ?
ລົບໄວ້ແລ້ວຈັ່ງລົງໃໝ່.
ເຈ້ຕ່ວນເລົ່າຜີຈົນແລ້ວບັກເຫິງໆ ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໄດ້ຖ່າຍຄລິບ ມົວແຕ່ລົງຄລິບ.
ທີ່ໜັງ
ແຕ່ຄູ່ມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ມີແລ້ວ.
ໂທລະທັດມັນອຶດ.
ເຈ້ດຳກໍລົງມາຮັບຂອງຂວັນຈາກເອື້ອຍໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ເພິ່ນຝາກມາ 100 ດອນພີ່ນ້ອງ.
ມັນໝົດຊ່ວງກໍໄປປິດໄວ້.
ກໍໃຫ້ນ້ອງສີ 300 ຜູກແຂນ ແລ້ວກໍຜູກແຂນຍ້ອນຫຼັງເຈ້ດຳ 500 ເຫຼືອຫັ້ນກະໃຫ້ເຮົາຊື້ຢົມຊື້ຢາ.
ໂອ້ ໂທລະທັດໜ່ວຍໜຶ່ງ
ຂອບຄຸນເອື້ອຍຫຼາຍໆເດີ. ແມງໄມ້
ໂອ້ຍແລກ
ເອົາ ຄວາຍແລກເປັນໂຕ
ຄວາຍເຖິກເປັນໂຕແລ້ວເອີຍ.
ຄວາຍໂຕໜຶ່ງ 3-4 ພັນ.
ມາເລົ່າພື້ນສູ່ກັນຟັງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ຄວາຍແລກກໍໄດ້.
ຄວາຍເຖິກແມ່ໃຫຍ່ຂາຍໄປປົວກູອິນຕີແລ້ວ ສອງເຖິກນະ ໄດ້ເງິນ 7,000 ບາດ ສອງເຖິກ.
ພໍ່ກັບລູກກໍເປັນໄປກິນໝູ
30,000 ກວ່າ.
ຢູ່ຮ້ານສີຂຽວ ກໍຫໍ່ລົງມາໃຫ້ເມຍອີກ ເຂົາຫໍ່ໃຫ້ ແມ່ນ້ອງເທັນຫໍ່ໃຫ້.
ນີ້ຜູ້ຫໍ່ແລ້ວ.
ນີ້ບໍ່ ໄປເບິ່ງຫາເບິ່ງໜ້າດູ ປາຕິ.
ບໍ່ ໜ້າຄື
ເອົາ ໂອ້ຍ ໜ້າຄືຫຍັງເກາະ?
ໜ້າຄືປາ. ໂອ້ຍ ບາດແລ້ວກູຊິບໍ່ກິນປາແມ່ ປາ.
FC ວ່າບໍ່ຢາກກິນອຶກ ບໍ່ເຫັນຫຸ່ນກູວະ.
FC ຂີ້ດຽດຫຸ່ນໂຕ.
ເອົາໄປເບິ່ງຕະກີ້.
ໂອ້ ຄັນບໍ່ກິນເຂົ້າຫຼາຍມື້ມັນກໍຊິເລີຍຫຼາຍເຕີບເລີຍ ເອງບໍ່ໄດ້ຕິດ
ນາງຍັງໄດ້ ກູເປັນບ້າ ດ່າພະທຳໃຫຍ່ເດ້ ກູຊິສອນຊິຟັງ ສາທຸ ໃຫ້ບ່າວວຽງຄົນໃໝ່ ເບິ່ງໂທລະທັດກັບສາວໂສດເນາະ ເຮືອນທີ່ອະໄລ ຕິດໜັງເດ້ ຈັກອີແມ່ອີພໍ່ກໍຈັກໄປທາງໃດແລ້ວ.
ໂອ້ ກັນລຸງດິນ ລຸງດິນຄາເລືອດແນ່ໆ
ບໍ່ຮູ້ສະພາບຕົວມື້ຄືນ
ຜູກກັນຄວາຍໄວ້ ພໍເຖົ້າໃຫຍ່ແລ້ວກໍ
ເຮີ້ຍ
ໄປເຖີດ ໄປເບິ່ງຄວາຍນັ້ນແລ້ວວ່າ ເອີ ຈັກໜ້ອຍກ່ອນ ຈັກໜ້ອຍກ່ອນ ເຮົາກຳລັງມັນ
ອາລົມເສີຍເນາະ ຂາຍກູຄັກ ຕາຍດັບມັນ
ບັດນັງບັດເທິງເຂົ້າ ມີອະໄລເລີໄອ້ແກ່ເດ້ ແລ້ວລະມາ ໄປເຖີດ ໄປເບິ່ງຄວາຍ ມີອະໄລເລີໄອ້ແກ່ ວ້າວ ລາວບໍ່ຄິດວ່າຄວາຍແກ່ມາໂຕທີ່ເຮືອນແລ່ນກໍ ໜັງ ບັດໜັງມາວ່າ
ພໍ່ຂອງອີແມ່
ມີອະໄລເລີໄອ້ແກ່ເດ້ ລາວພັດນຳໄລເນາະ ລາວພັດມານຳເສຍເທື່ອເລີຍ ເອີ ຈັກໜ້ອຍກ່ອນ ບາດນີ້ ໜັງພັດເວົ້າ ມີອະໄລເລີໄອ້ແກ່ ມີອະໄລເລີໄອ້ແກ່ ວ່າຊັ້ນ ວ້າຍ ມຶງຈະມາດ່າກູໄອ້ແກ່ບໍ່ລະວ່າ ໂຕເດືອນແລ່ນຫາຄວາຍນີ້ແຫຼະວ່າ
ສວດໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຜົາຄົນປ່ວຍ ເຜົາຄົນ ເຜົາຄົນປ່ວຍ ເຜົາຄົນເຈັບ.
ກູໄມ່ໄດ້ປ່ວຍ.
ໜັງເປັນບ້າ ມຶງຊິມາເວົ້າໃຫ້ກູໄອ້ແກ່ບໍ່ ລາວວ່າ ບໍ່ໄປຫາຄວາຍໄວ້ບໍ່ຂາດໄດ້ຈ້ະ ຢ່າງລະຕີ
ມີອະໄລເລີໄອ້ແກ່
ມຶງຊິມາເວົ້າໃຫ້ກູໄອ້ແກ່ບໍ່ລະວ່າ.
ເອົ້າ ເຮີ້ຍ ຄວາມແຊງກູກັບອີແໜ້ນນະ ໄປຫຼອກລາວ ເອົາກາວແປ້ນໃສ່ລາວຄວງເລີຍ. ກໍມື້ນີ້ນະ ລາວຈົ່ມ ຈົ່ມແລ້ວກໍດ່າ ພໍ່ຂອງອີແມ່ນະ ໄປກາວແປ້ນໃສ່ລາວໄດ໋ ລາວກໍວ່າ ລາວກໍມີສະໝອຍຢູ່.
ດຳນະເມືອແລ້ວບໍ່?
ເມືອແລ້ວຢາ.
ບັກອັນນີ້ເນາະ.
ມັນເວົ້າຄືຊະແລ້ວ ຄັນຢາກໄປທ່ຽງຄືນກໍໄປ.
ພໍຫວ່າງພໍແລງ ຫວ່າງແລງນີ້ວ່າຖືຄິງໄຂ່ພີ່ນ້ອງ ພໍທີ່ແທ້ຂຶ້ນໄປເອົາຢາແມ່ອາເຕ ແມ່ອາເຕບອກໃຫ້ຂຶ້ນໄປເອົາ ແລ້ວໄປເອົາມາກິນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວເຊົາຖືຄິງໄຂ່ ເອີ ເຊົາຖືຄິງໄຂ່
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເຊົາຖືຄິງໄຂ່ ລຸກມາຫົວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ມີອະໄລລະອີແກ່ຈັ່ງ
ແມ່ເຖົ້ານີ້ລາວຍັງຢູ່.
ນີ້ໃສແມ່ໄອ້ຕາກິໂກະນະ ລາວຕາຍແຕ່ເຫິງ.
ລາວຕາຍແຕ່ເຫິງແລ້ວ.
ເອີ.
ປີແລ້ວ ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ເຂົ້າໄປເບິ່ງໜັງນຳກັນ ລາວແລ້ວເປັນໝູ່ເດັກນ້ອຍເລີຍ ລາວກໍຕິດໜັງ.
ທັງໝົດບ້ານມີໂທລະທັດເຄື່ອງດຽວເຮີ້ຍ.
ຕາຕິ່ງເນາະ.
ຜູ້ເຖົ້າກໍມີແຕ່ລາວແລະຕິດໜັງ.
ລາວຊິສ້າງໝໍ້ໄຟພ້ອມເດ້ເຮີ້ຍ.